สวัสดีค่ะ นี่คือรายการผีผ้าห่มค่ะ รายการที่เราจะชวนทุกคนใส่ชุดนอนมาฟังเรื่องหลอนกันบนเตียงแบบนี้ค่ะ และสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะ พี่สาวคนสวยเป็นคนเห็นผี พี่เอ้ชุติมาค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เอต้องขออนุญาตก่อนเลยคือหนูต้องบอกว่าขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติรายการผีผ้าห่ม อี พี แรกในวันนี้ค่ะเมื่อกี้หนูมีเกริ่นไปว่าพี่เอเป็นคนเห็นผี
ค่ะ อือฮึ
คำว่าคนเห็นผีของพี่เอนี่เห็นถึงขั้นไหนคะ
เรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนง่าย
ค่ะ ครั้งแรกที่พี่เอรู้ว่าตัวเองอะเห็นแน่นอนละ อันนี้คือผี
ๆอืม
ที่พี่เอเห็นคือมาในสภาพสวยๆงามๆดีๆ
ใช่ใช่ใช่
เคยไหมคะที่ได้เห็นแบบอันนี้คือน่ากลัวสุดแล้ว
อะอย่างที่เราเห็นล่าสุดที่เราจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้ค่ะก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเลยไปถ่ายละครต่างจังหวัดกองถ่ายใหญ่มากแล้วทีนี้มันก็เกินเวลาซึ่งจริงๆต้องถ่ายเสร็จตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่ง
ค่ะ
เกินไปถึงตีสองเพราะว่าเล่นยากทีนี้กองถ่ายธุรกิจแต่กองถ่ายก็จองห้องโรงแรมอะไม่ครบเพราะว่ามีทีมงานมาเกิน
ค่ะ อืม
มาเกินไม่ครบทำยังไงล่ะก็เหลือแค่ทีมที่ถ่ายดึกก็คือเซตเราถ่ายดึกทั้งหมดอ่ะก็ได้ประมาณเจ็ดห้องที่ยังขาดอยู่เพราะถ้าไปโรงแรมอื่นอะค่ะมันได้แค่สามห้องอีกโรงแรมก็เป็นสี่ห้องอีกโรงแรมอะไรเงี้ย
ค่ะ ต้องกระจายกันไปเออ
มันกระจาย เราอยากอยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ
ก็เลยไปพยายาม search นะคะไปหา โรงแรมโรงแรมหนึ่งซึ่งฝ่ายธุรกิจแหละกองถ่ายเป็นคนหา location โรงแรมนี้โทรไปเช็คกับเขาแล้วเออว่าเหลืออยู่หูเหลือยกฟลอร์เลยเหรอยกฟลอร์เจ็ดห้องติดกันโหนกอุ้ยดีจังเลยแกเพราะตอนนั้นจะตีสองครึ่งแล้วจะตีสองกว่าแล้วแล้วเราต้องถ่ายละครอีกทีหกโมงเช้าขอแค่แบบได้นอนนิดนึงขอแค่อาบน้ำขอแค่อะไรแค่นั้น
อ๋อ ค่ะ
ก็ไปไปเสร็จปั๊บพี่ปวดหัวมากพอเข้าโรงแรมพวปวดแบบปวดปวดถึงท้ายทอยมึนหัวไปหมดจะอาเจียนแล้วบอกโรงแรมเนี่ยต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ
มันคือเซนส์แล้ว
เซนค่ะถ้ารู้สึกจะอ้วกอ่ะก็จะบอกเลยทีนี้ไปที่นั่นก็ปวดหัวจะอาเจียนเอาละทีมงานก็บอกแม่เขาจะเรียกเราแม่หมอแม่หมอว่าไงเราก็ไม่อยากพูดมากเพราะเราง่วงไงเราบอกว่าไม่เห็นเลยหรอกไปเหอะไปนอนนอนให้จบๆพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นแล้วเพราะมันยังไม่เห็นอะไรจริงๆแต่เราจะรู้สึกเฉยๆไปถึงก็จะเจอเคาน์เตอร์ก็ไม่มีคนอยู่ในเคาน์เตอร์ก็จะมีน้องอยู่คนนึงผู้ชายแต่ผู้ชายตัวแห้งๆเลยจำได้เลยพี่จะพักที่ไหนอ่ะเขาบอกว่าถ้าโรงแรมอ่ะมันไม่มีห้องพักแล้วอ่ะมันเหลือแต่ชั้นหกชั้นหกหมดเลยทั้งแก๊งเลยเนี่ยได้ไหมครับพี่อะไรยังไงเราไปไหนหมดละเคาน์เตอร์อ่ะไม่เห็นมีใครอยู่เลยเขาก็บอกพี่ว่าที่เนี่ยเขาเป็นกะ
เออ อืม อ่า
หลังเที่ยงคืนไม่มีใครทำงานแล้วอืมแล้วหลังจากเที่ยงคืนต้องดูแลตัวเองอาเจ้าของไม่จ้างแล้วเราก็คิดว่าเออสงสัยจะใช่และใครจะช่วยพี่ยกของไปข้างบนเดี๋ยวผมจะเดินไปส่งแล้วกัน
ค่ะ ได้ไปส่ง
อ่ะแล้วทีมงานบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยช่วยกันก็ได้ช่วยกันยกช่วยกันลากไป
อืม
ขึ้นข้างบนปั๊บยังไม่ทันอะไรเลย <laughs> เขาเดินไปส่งจริงๆเธอเขาส่งจริงๆ
ส่งถึงไหน
ส่งจริงๆส่งหน้าลิฟต์ส่งจริงๆ
<laughs> เอาส่งหน้าเลยค่ะ
ส่งจากมันวางเสร็จ
อืม
เรากำลังคุยกับทีมงานว่าใครจะย้ายใครจะไปห้องไหนบ้างจะแจกกุญแจหันไปทีไอเด็กคนนั้นที่ส่งอ่ะหายไปแล้วมันลงลิฟต์ไปเรียบร้อยแล้วมันรีบมากเลยอ่ะ
อ่า ค่ะ อื
เราก็เอ๊ะทำไมเด็กคนนี้มันลนวะมันขึ้นมาชั้นหกมันลนมากมันรีบมันทุกอย่างมันเร่งรีบมากอะ
ม อืม
แป๊บเดียวหันไปที่มันไปแล้วอะก็แบ่งห้องกันเราก็อยากอยู่ห้องแรกเพราะเราขี้เกียจเดินขี้เกียจลากของต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมารวมพลกันมันจะมีห้องรวมพลหนึ่งห้องไว้สนุกไว้สนุกแป๊บหนึ่ง
อ่าอ่า
เราก็เออเอาไปรวมห้องเจ็ดแล้วกันแต่ตอนนี้เราอยู่ห้องหนึ่งก่อนช่างหน้าช่างผมพวกนี้เขาก็ไปอาบน้ำเขาอาบน้ำก่อนเพราะเราอาบน้ำช้าเขาก็ไปอาบก่อนอาบอาบอยู่ก็อ้ายแม่อ้ายแม่แล้วก็อ้ายทำไมเข้าห้องน้ำจะกรีดกราดทำไมนักหนาอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาแม่แม่อะไรอะไรรู้ป่ะแม่อยู่ดีนะหนูอะเปิดอ่างล้างหน้าล้างหน้าแปรงฟัน
เออ เออ อืม
แล้วหนูมีความรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างหลังหนูแต่หนูไม่ได้คิดอะไรมากนะแม่
ค่ะ
หนูก็เลยปิดน้ำแล้วหนูก็ไปอาบน้ำอยู่ดีไอ้อ่างอ่างอาบน้ำก็เปิดเอง
อืม
เปิดเองเสร็จหนูก็ว่าเอ๊ะหนูปิดแล้วนะหนูก็อ่ะปิดที่อาบน้ำแล้วหนูก็มาปิดตรงนี้สักครู่ไอ้นู่นก็เปิดเอง
เปิดเองอีก
มันผัด มันผัดกันเปิด
อืม
สักครู่พอหนูเข้าชักโครกก็ชักเอง
เออ
แม่แม่ว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำหนูไหม แม่เข้ามาดูในห้องน้ำหนูหน่อยว่ามีใครอยู่ในห้องน้ำทำไมเขาเปิดปิดได้ทุกอย่างเลยมันตีหนึ่งตีสองอะน้ำเขาอาจจะแบบว่าเหมือน
รวนระบบรวนอืม
อารวนอ่ะคิดว่าอย่างนี้บอกว่าระบบอาจจะรวนอาจจะแบบว่าที่ปั๊มน้ำอาจจะดีดขึ้นไปเพราะว่าชั้นเนี้ยเหมือนมันอับอับเหมือนมันไม่มีใครอยู่อะไรอย่างนี้
ค่ะ
สักครู่หนึ่งแล้วแม่เราก็เลยเอ๊ะมันแปลกๆเราก็นั่งผู้จัดการก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรบอกเลยนะบอกแล้วเอาก็สะบัดเลยก็บอกเออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกก็นั่งนั่งสมาธิสักครู่ก็แบบโอ๊ยปวดหัวมากเธอแล้วได้ยินเสียงแบบนิ้วอะนิ้วคนเคาะเตียงอะ
เออ อ่า โอ้แบบนี้เลย
ใช่เคาะตลอดจนโมโหอะจนมันหนูไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันเริ่มมันอยู่ใต้ก้นเราแล้วกอกกอกกอกอยู่ใต้เนี้ยนับหนึ่งสิบปั๊บจะเอาอะไรวะมาต้องการสื่ออะไรมันก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดผู้หญิงก็ร้องกรี๊ดแบบกรี๊ดให้รู้ว่าแบบเขาทรมานเขาบอกเขาโดนฆ่าหันศพเราบอกเอาให้แน่ๆเอาให้แน่เอาชัวร์ๆก่อนสักครู่หนึ่งห้องเจ็ดก็อ้ายห้องหกห้องอะไรก็กรี๊ดกรี๊ดแล้วมันรวมอยู่ตรงกลางตัวเองรวมอยู่ตรงหน้าห้องเราอะกรี๊ดกรี๊ดกอดกันน้ำตาไหลบอกเป็นอะไรกันนะกันนาบอกแม่เห็นอะไรไหมแม่ตอบ
อืม อืม
อืมแล้วผู้จัดการบอกมีจริงอ่ะฉันเนี่ยมันคุยกับใครในห้องไม่รู้ <laughs> มันคุยอยู่คนเดียวคุยงุ่มงำงุ่มงำแล้วมันก็ไม่เล่าให้ฟังมันต้องอะไรสักอย่างโอเคมันอยู่ตรงนี้ห้องเจ็ดเป็นยังไง
เออ
แม่ แม่รู้ป่าวว่าหนูเห็นเหมือนผู้หญิงบินได้ผู้หญิงที่ไหนบินได้
เออ
อืม
อืม
แม่ไปเปิดหน้าต่างนะ เขาเห็นกันหมดทั้งห้องเลยอ่ะแม่ไอ้พวกรวมพลจะนั่งดิ้งไม่ดงไม่ดิ้งกันแล้วแม่
อ่า
ก็คือกระจกมันเป็นกระจกใสใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็เปิดหน้าต่างกันก็จะเห็นผู้หญิงคนนึงอะค่ะใส่ชุดแบบชุดขาวๆแล้วก็ผ่านปรูดไปซึ่งเห็น
อ่า ผ่านกระจกไป
ทุกเห็นกันหมดแล้วเราก็ไปยืนดูปรากฏตรงนั้นไม่มีระเบียงไม่มีระเบียงเลยนะมันเป็นกระจกใสๆซึ่งระเบียงไม่มี
อืม ค่ะ
แล้วก็เออโอเคแล้วอะไรอีกหนูเห็นผมคนอะย้อยมาจากย้อยมาจากแอร์ย้อยมาจากช่องแอร์
เออ
ผมเลื้อยลงมาเต็มไปหมดเลยแม่ผมมีผมเลื้อยลงมาอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยแม่ แล้วแม่รู้ไหมอะไรหนูได้ยินเขาเคาะเตียง เราบอกอืมนั่นไงน้ำเปิดปิดเองได้อืมก็เหมือนห้องแรกแล้ว
อืม อืม
แม่อยู่ดีหนูก็เห็นเขายื่นมือมาจากผนัง
อื
แล้วก็อืมเพี้ยนพวกแกกับพวกแกไม่มีทางเห็นหรอกไม่มีทางที่ทีมงานจะเห็นได้ขนาดนี้
ม <laughs> อืม
คิดเองเปล่า แต่ว่าหนูเห็นกันนะแม่ได้กลิ่นเหม็นมากเลยแม่ไปดูที่ห้องเจ็ดอะเราก็เลยไปเข้าไปปั๊บปวดหัวปุ๊บขึ้นมาเลยรู้เลยว่าแบบมีแน่ๆก็เลยนั่งอยู่ที่เตียงเขาแล้วก็นั่งวิปัสสนาไม่มีใครเข้ากับเราเลยนะเขาไปอยู่คนเดียวนะไปอยู่คนเดียวแล้วทุกคนก็ไปอยู่ออยู่ข้างหน้าลิฟต์แล้วอะเราก็นั่งสมาธิแล้วก็บอกว่าเออต้องการสื่ออะไรก็ให้ให้มาบอกเรา
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าเขาโดนฆ่าหันศพแต่ศพเขาไม่ครบคือคือยังมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่ไม่ได้เอาของเขาไปไปทำพิธี
ค่ะ ยังหาไม่เจอ
ใช่เพราะทำพิธีบางพิธีก็ทำไม่ได้เราก็บอกว่าเราอยากจะติดต่อเจ้าของโรงแรมเราอยากจะติดต่อพนักงานที่นี่เราต้องการคุยกับเขา
ค่ะ จะช่วยวิญญาณดวงนั้น
ใช่ไม่มีใครต้อนรับเราเลย รอจนตีสี่ครึ่ง
<laughs>
จนเกือบตีห้าก็เจอพนักงาน
ค่ะ
พนักงานมาทำงานคนแรกเราก็ถามว่าที่นี่มีอะไรหรือเปล่ามันก็ไม่ตอบคือตอบไม่ได้ตอบโดนไล่ออกไม่ตอบแบบหวังว่าเอาผู้จัดการมาก็ได้เจ้าของยิ่งดีที่สุด
อืม ค่ะ อืม
จะเชื่อหรือเชื่อเรื่องไม่เชื่อก็ได้จะฟังจากเราไหม
อืม
เขาบอกงั้นถ้าพี่เอรู้เรื่องอะไรไหนเล่าสิคือเขาเหมือนลองของเราด้วยว่าเราเจอจริงหรือไม่อ่าต่อมามาสักตีสี่ครึ่งตีสี่ครึ่งจะตีห้าละมีแม่บ้านมามีผู้จัดการมาเขาก็เลยไปเอาเจ้าของมาด้วยเพราะเราอะเล่าเลยเราเล่าแล้วมันก็ตรงหลายๆอย่างเขาก็เลยไปเอาเจ้าของมาเจ้าของก็เป็นคุณตาคุณยายแก่ๆสองคนเราเขาก็เลยถามเห็นอะไรบ้างเราก็เล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยชั้นหกเกิดอะไรขึ้นคะ
อืมรู้จริงหรือเปล่า อ่า ค่ะ
มีผู้หญิงตายโดนฆ่าหันศพไหมคะ
อืม
แล้วผู้ผู้หญิงอาจจะมีชู้ใช่ไหมแล้วโดนฆ่าหันศพทีเนี้ย
เออ
ศพแต่ละชิ้นน่ะแต่ละอันก็ยัดทีละห้องถูกไหมคะ ห้องที่หนักสุดคือห้องเอที่อยู่กับห้องเจ็ดถูกไหมคะเขาก็เงียบถ้าไม่เล่าให้เอฟังตรงๆเอจะออกข่าว พูดเลยว่าเอจะออกข่าวเอจะเชิญหนังสือพิมพ์มา
เออ ขนลุก
แล้วมาทำข่าวโรงแรมคุณก็แบบไปไม่รอดนะถ้างั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
ดังนั้นอย่าโกหกเพราะว่าการที่เขามาสื่อเอน่ะมันจะได้บอกว่าคุณควรจะแก้ไขยังไงคุณคุณจะช่วยเขายังไงคุณรู้ไหมว่าบาปแค่ไหนการที่ให้คนมาพักแล้วต้องเจอเรื่องราวแบบเนี้ยคนมาพักก็ต้องการนอนหลับแต่เขามาเจอเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องดีอ่ะเออเสร็จบางคนเขาก็ติดตาไปเลยกลัวไปเลยอ่ะเออเสร็จเขาบอกว่าอืมใช่แล้วเพิ่งเริ่มแบบเอาจริงๆเขาไม่น่าเปิดให้คนมานอนเลยอ่ะ
อืม มันเพิ่งผ่านไปเหรอคะ
เพิ่ง เดือนกว่าเองอ่ะ
โอ้ย
จริงข่าวออกดังมากโรงแรมเนี้ยเอาเรื่องจริงอืมแล้วเสร็จแล้วเราก็รู้สึกแบบแย่มากเออเราก็เรียกคุณลุงป้าลุงป้าจะเชื่อหนูหรือเปล่าไม่รู้ทั้งโรงแรมเนี่ยที่ได้ยินเรื่องที่พี่เอกเล่าทั้งที่เราไม่เคยฟังมาจากพนักงานเราไม่เคยรู้จักโรงแรมนี้ด้วยซ้ำไปแล้วทำไมเราเล่าห้องถูกหมดไปห้องเอได้ไหมไปรื้อเตียงเอออกที่เอนอนเอว่าต้องมีเศษอะไรเกี่ยวกับมืออยู่ในเตียงเอเขาบอกคุณเอเอาไปเผาหมดแล้ว
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
เอบอกว่าเชื่อเอเถอะค่ะ
อืม
ขึ้นไปห้องเอหน่อยห้องหนึ่งอ่ะเขาก็ขึ้นไปเขาก็รื้อพนักงานก็ยืนสั่นอยู่ข้างหน้าบอกบอกบอกยืนแม่บ้งแม่บ้านยืนสั่นบอกรื้อค่ะรื้อเตียงนี้เพราะข้างล่างเตียงอ่ะรองข้างล่างมันจะเป็นไม้ไง
อืม อื
คือเป็นเตียงไม้ที่เขาต่อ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 ถูกไหมคะแต่ว่าข้างบนเป็นเป็นฟูกเป็นฟูกก็เอา
ค่ะ เป็นฟูกวางไว้
ถูกค่ะก็ต้องเอาฟูกออกพอเอาฟูกออกเขาบอกไหนดูซิก็หลับตาจริงๆนะคะต้องแกะดูก็เลยมาเอาดูค่อยๆดูทีละซี่ของ
อืม ไม้ทีละแผ่นเลย
ถูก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 แล้วก็ดูแล้วก็มีคราบเลือดแล้วก็เห็นแล้วก็จะมีเล็บนี่เดี๋ยวคือทั้งมองด้วยแบบต้องเพ่งจริงๆอ่ะเป็นนิ้วก้อยคนนะคะเป็นกระดูกนิ้วก้อยคนข้อต่อเล็กๆเป็นกระดูกขาวๆเล็กๆเล็กๆเล็กๆๆมาไปสอดอยู่ตรงเนี้ยไปสอดอยู่ตรงไอ้ที่หนีบ
อืม ตรงซอกของ
ถูกค่ะแล้วต้องมีคีบขึ้นมาแล้วก็ใส่ไปเนี่ยแล้วก็ให้เขา
ค่ะ
ก็เหมือนเขาโดนสับแล้วคงจะไปใส่ตามใต้เตียงโบกปูนหรือว่าไปใส่ตามช่องแอร์แล้วก็ชักโครกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เขากระจายหมดเลย
ถูกค่ะทั้งฟลอร์เลย
เออ
คือเวลาเขามาก็คือชั้นนี้เป็นชั้นของพวกเขาชั้นหกเขาจะรู้กันทางทางคนแถวนั้นเขาจะรู้ว่าถ้าพวกเนี้ยแก๊งเนี้ยมาก็คือชั้นเนี้ยเป็นชั้นของเขาทั้งชั้นแต่พอเกิดปัญหาเกิดเรื่องขึ้นมาชั้นเนี้ยเขาก็จะปิด
เออ ค่ะ
แต่วันเอิญวันนั้นน่ะมันเป็นดวงพวกเราที่มันไม่มีห้องพักเขาดันเปิดให้พวกเราไงเพราะเขานึกว่าคงแบบเรื่องมันคงซาแล้วคงไม่มีอะไรแล้วไงปรากฏแล้วเราสื่อได้หมดเลยเราก็เลยขอคุณตาคุณยายคู่นี้บอกว่าถ้าไม่ให้หนูพูดหรือไม่ให้หนูอะไรเลยสื่ออะไรเลยเนี่ย
อืม
กฎข้อที่หนึ่งของหนูคือตื่นเช้าเนี่ยหนูขอพระเออมีปัจจัยถึงมีเงินแค่ไหนที่จะทำบุญได้ถ้าพระเก้าสิบเก้ารูปไหวไหมเขาบอกเขาไม่ไหวอ่ะงั้นหนูขอแค่สิบเก้ารูป
อืมอืม ค่ะ
ขอพระสิบเก้ารูปมาทำพิธีเหมือนพิธีคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าพิธีคาถาทลายกำแพงถ้าพระอาจารย์เก่งด้านเนี้ยฝากไปถามหน่อยใครที่เก่งบาลีสันสกฤตที่อาจารย์ที่สวดด้านคาถาทลายกำแพงได้คือแบบปล่อยเขาเรียกภาษาของคนคนเสียชีวิตหรือพระอาจารย์จะรู้กันเขาเรียกว่าทองลุกคำว่าทองลุกหลายคนคงไม่เคยได้ยินเนาะ คำว่าทองลุกคือปล่อยวิญญาณให้วิญญาณจากพื้นดินนะคะพุ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็ออกไปเลยคือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปไปทางไหนคือถ้าเขาทำบุญมาเยอะเขาก็จะไปสู่สวรรค์ถ้าเขาทำบุญน้อยเขาก็ต้องไปรับใช้กรรมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของของกรรมแต่ละคนไม่เท่ากันเราก็เลยบอกว่างั้นก็ขอพระอาจารย์ที่สวดด้านนี้ได้
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งต้องไปตามหาที่นั่นก็มีพระอาจารย์อยู่อยู่วัดหนึ่งที่แบบท่านเป็นมามีพระธุดงค์ด้วยอะไรแล้วท่านเก่งด้านนี้อยู่แล้วแล้วท่านก็สวดส่งศพส่งวิญญาณให้ไปสู่สุคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอธิบายให้ท่านฟังตอนมาก็เรียนท่านเราก็เรียนท่านว่ามันเป็นอย่างนี้เรื่องเราเป็นอย่างนี้ <coughs> โรงแรมไม่ได้เล่าให้หนูฟังแต่หนูเห็นหมดเลยท่านหนูสื่อได้ช่วยปล่อยวิญญาณเขาหน่อยเพราะว่าเขาทรมานมากเพราะว่าชิ้นส่วนต่างๆมันกระจายทุกห้องเลยเขาไม่ได้แบบเหมือนเสียชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วซึ่งทีมงานอะถ่ายละครเสร็จอะเราทำเสร็จเราทำแค่แป๊บเดียวให้เขาแล้วเราบอกว่าเราจะอยู่ต่ออีกสองวัน
ค่ะ อืม
ทีมงานก็กลับหมดแล้วนะพี่น่ะอยู่ต่อให้เขาสองวันทีมละครทั้งหมดบินกลับหมดแล้วค่ะบางคนก็นั่งรถตู้กลับเหลือเราคนเดียวเนี่ยกับผู้จัดการกับทีมงานเราของแก๊งเราอะอยู่กันไม่กี่คนเพื่อที่จะแบบช่วยเขาช่วยเขาด้วยช่วยโรงแรมเขาด้วยแล้วก็ช่วยคนที่จะมาพักด้วย
ค่ะ อืม
อืม
หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านมานานแค่ไหนแล้วคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งคะเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ตอืนนี้โรงแรมเขาเรโนเวทใหม่คือวันนั้นที่ทำพิธีอะค่ะพูดนิดนึงเนาะสำหรับใครนะคะที่เดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆให้พกธูปไว้ในรถเลยนะคะให้เอาธูปทั้งหมดอะสิบหกดอกอยากบอกทีมงานด้วยทุกคนเลยเนาะเวลาไปต่างจังหวัดอะ
อ ม ค่ะ อืม
พกธูปสิบหกดอกนะคะแล้วก็
อืม
เอ่อเสียบ ไหว้สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเพื่อขอขมาเจ้าที่เจ้าทางก่อน แล้วก็อีกห้าดอกไหว้เจ้าที่ในอดีตชาติชาตินี้ชาติหน้าที่ประดิษฐานที่นั่นอีกหนึ่งดอกไหว้สัมภเวสีที่รู้ตัวตายก็ดีไม่รู้ตัวตายก็ดีคือบางคนเขาตายโหงบางคนเขาโดนรถชนตายกระทันหันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่รู้ตัวว่าเขาตายบางคนถูกยิงกระทันหันเขาไม่รู้เรื่องถ้าเราไหว้ถูกอย่างเงี้ยค่ะเราไปพักเราก็จะไม่เจออะไรเลยเราก็จะมีแต่ชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อเราทำบุญถ้าไปต่างจังหวัดถ้าดีก็ไปทำบุญให้เขาบ้างอะไรเงี้ยพวกพี่ก็ทำบุญให้เขาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เอาชิ้นส่วนน่ะไปทำบุญไปวัดไปเผาก็เอาชิ้นส่วนที่เหลือผมเงี้ยเศษผมที่เหลืออยู่ห้องนั้นก็ไปโกยมาเศษผมก็เหลือประมาณไม่ไม่กี่เส้นก็เยอะเหมือนกันนะแต่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นกระจุกเหมือนเดิมนะคะก็โกยออกมาใส่ใส่ถุงให้เขาอย่างดีแล้วก็ไปทำบุญนะคะผมเนี่ยก็คืออันส่วนหนึ่งคือร่างกายคนเราถ้าเกิดจะตายแล้วถ้าไปทำพิธีต้องครบสามสิบสองถ้าไม่ครบสามสิบสองเขาก็ยังเกิดไม่หมดเหมือนเส้นผมคนเราเวลาเราลอยกระทงนะก็ต้องเอาใส่เข้าไปสวดมนต์อ่าเนี่ยเหมือนกันค่ะก็ต้องเอาให้ครบแล้วก็ไปสวดให้เขาก็นั่นแหละค่ะทำพิธีอยู่ที่นั่นอีกสองวันแล้วก็เขาก็ไหว้เราเขาก็ขอบคุณเขาบอกเขากำลังจะขายโรงแรมพอดีเลยไอ้บอกจะขายต้องทำพิธีให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าคุณต้องคิดถึงเจ้าของคนต่อไปที่เขามาซื้ออ่ะเขาไม่รู้เรื่องเลยคุณปิดข่าวเขาอ่ะมันไม่ได้เลย
อืม อ่า ค่ะ อืม เออเออ อ่าอ่าค่ะ อืม เออเออมันไม่แฟร์เนาะ
มันไม่แฟร์แต่ว่าคนที่ซื้อไปก็เป็นคนต่างชาติก็มาซื้อโรงแรมเขาไป renovate ทุกวันนี้ก็คือเท่าที่เรารู้ข่าวจากเพื่อนที่ที่นู่นนะคะคือ renovate เรียบร้อยแล้วก็ทำใหม่ก็โอเคแล้วนะอืม
อืมเขาก็ไปสู่สุคติแล้วตามทางของเขา
ใช่เพราะวันนั้นก็สวดเยอะเหมือนกันนะสองวันที่ผ่านมานั่นนะคะ
พี่เอขออนุญาตเรียกคุณแม่แล้วกันคุณแม่คะอันนี้ให้ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
ค่ะ ชื่อเรื่องว่าเหลือแค่ชั้นหกดีกว่า
เหลือแค่ชั้นหกซึ่งตรงกับเรื่องราวจริง
จริงค่ะ
ต้องบอกว่าแม่งานรัดตัวขนาดนี้ยังให้เกียรติผีผ้าห่มของเราต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะแม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
่ สำหรับผีผ้าห่มใน อี พี นี้นะคะสนับสนุนโดย Lottery Plus ใครที่เป็นแฟนรายการดูแล้วอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หลอนๆก็สามารถฝากเรื่องมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่หน้าจอหรือว่าใน inbox เพจเฮียนได้เลยนะคะแล้วก็ใน อี พี หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครแล้วก็เราจะมีการเปลี่ยนแปลงรายการเป็นให้แม่มาบ่อยๆไหมฝากติดตามด้วยละกันขอให้คืนนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีผีล้อมเตียงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่แล้วผีล้อมเตียงด้วย
นอนได้เลยไหมผีล้อมเตียง
ไม่หรอกวันนี้ผีล้อมเตียงนะ <laughs>
ใช่ใช่